สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เช่นเดิมครับคลิปนี้นะครับเราก็มีข่าวของเลสเตอร์นะครับที่จะมาฝากแฟนๆ เริ่มต้นกันที่ปากันหลังจิ้งจอกสยามออกโรงชี้แจงภาพที่เขาสวมเสื้อไอ้ปืนใหญ่ระหว่างพักร้อนที่ดูไบ พร้อมกล่าวคำขอโทษต่อแฟนบอล สโมสรรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องที่ Wesley Fofana แนวรับของเลสเตอร์ออกโรงขอโทษแฟนบอลของสโมสร หลังจากมีภาพหลุดของเขาใส่ชุดอาร์เซนอลระหว่างพักร้อนที่ดูไบ กองหลังวัย 20 ปีรายนี้ย้ายมาเล่นในถิ่นคิงส์สเตเดียมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจทันทีและมีส่วนสำคัญกับการช่วยทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพสมัยแรกในประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ดีนะครับล่าสุดมีภาพของเขาใส่ชุดไอ้ปืนใหญ่หลุดออกมาในบนโลกโซเชียลมีเดียนะครับทำให้เจ้าตัวนั้นต้องรีบออกมาชี้แจงเรื่องนี้ทันที ผมถูกเพื่อนเก่าแกล้งให้สวมเสื้ออาร์เซนอลโฟโฟน่าได้ชี้แจงผ่านอินสตาแกรม ผมเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆและตอนจบแล้วเนี่ยเราแลกเสื้อกันแล้วเราก็ถ่ายภาพกันผมคิดว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของผมผมไม่คิดเลยว่าการเล่นแบบสนุกๆกับเพื่อนๆและมุกตลกนั้นเนี่ยจะถูกเผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียลมีเดีย ผมขอโทษแฟนบอลนะครับของเราและก็รู้สึกโกรธที่มีคนฉวยโอกาสแบบนี้ทำเรื่องแย่ๆ ขอโทษแฟนบอลอาร์เซนอลด้วย ผมไม่มีปัญหากับเสื้อของอาร์เซนอลนะแต่หัวใจของผมมีแต่สีน้ำเงินเท่านั้น ต่อไปครับ เลสเตอร์จะชนะการแข่งขันลงนามเซ็นสัญญาเอดูอาร์จากเซลติก ชื่อกันว่าเลสเตอร์ซิตี้นะครับจะเป็นผู้ชนะในการไล่ล่าลายเซ็นของออชชันเอดูอาร์ กองหน้าของเซลติกโดยจะมีการประกาศข้อตกลงเมื่อเซลติกแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ซึ่งเอดูอาร์นะครับมีการเชื่อมโยงกับทางออกจากถิ่นเซลติกพาร์คมานานแล้วและเลสเตอร์นั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นจุดลงจอดสำหรับเขาพวกเขาต้องการตัวแทนระยะยาวของวาร์ดี้แล้วก็เอดูอาร์เองมีความสัมพันธ์ที่ดีแน่นแฟ้นกับเบรนแดน ร็อดเจอร์ซึ่งพาเขามาที่สหราชอาณาจักรในปี 2017 นอกจากนี้นะครับยังมีอาร์เซนอลแล้วก็มิลานต่างก็ให้ข้อเสนอเงื่อนไขข้อตกลงกับเขาเช่นเดียวกันแต่ตอนนี้นะครับเดอะไทม์สื่ออังกฤษรายงานว่าเอดูอาร์ปรารถนาที่ย้ายไปที่เลสเตอร์ซิตี้มากกว่าทีมอื่นๆเพราะอยากร่วมงานกับเจ้านายเก่านะครับที่เคยร่วมในเซลติกพาร์ค โรเจอร์แม้ว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศส โรเจอร์เคยร่วมงานกับเอดูอาร์ที่เซลติก แต่ผู้จัดการทีมชาวไอร์แลนด์เหนือรายนี้ย้ายไปคุมทีมเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2019 ที่ผ่านมาในขณะที่ศูนย์หน้าวัย 23 ปี ยังคงเป็นแข้งตัวหลักของม้าลายเขียวขาว และยิ่งเนื้อหอมมากขึ้นเรื่อยๆ จากผลงานสีฤดูกาลที่ถิ่นเซลติกพาร์คที่ลงเล่นไปทั้งหมด 139 เกม ทุกรายการนะครับยิงได้ทั้งหมด 74 ประตูให้กับเซลติก และหวังว่าเซลติกเองนะครับต้องขายเอดูอาร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็น่าจะได้ค่าตัวมากกว่า 19.7 ล้านปอนด์จากตอนที่ขายมูซาเดมเบเล่ให้กับโอลิมปิกลียงเมื่อปี 2018 ในขณะที่เอดูอาร์นะครับเหลือสัญญาปีสุดท้ายกับทีมทั้งนี้เลสเตอร์ หวังเสริมกองหน้าเพิ่มอีกราย หลังจากที่ช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับวาร์ดี้และก็ Kelechi Iheanacho เนี่ยเป็นกำลังหลักในการทำประตู อย่างไรก็ตามนะครับเซลติกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการขายในราคาที่ลดลงไป ซึ่งเอดูอาร์นะครับจะหมดสัญญาในปี 2022 นี้ แล้วก็พวกเขาเสี่ยงที่จะเสียเขาไปแบบฟรีๆหากพวกเขาเล่นไม้แข็งนอกเหนือข้อตกลงนะครับอาจจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานที่แตกต่างกันนะครับอย่างกว้างขวางได้แนะนำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงยืนหยัดในการเก็บค่าธรรมเนียมระหว่าง 25-50% ของค่าธรรมเนียมอันเนื่องจากเงื่อนไขของการขายเลลี่เรคคอร์ดนะครับรายงานว่าเปแอสเชนั้นจะรับส่วนแบ่ง 50% ของกำไรที่เซลติกทำได้ไม่ใช่เพียงแค่ค่าธรรมเนียม กล่าวอีกนัยหนึ่งนะครับถ้าเขาถูกขายในราคา 15 ล้านปอนด์นะครับตามที่รายงานเซลติกจะมีเงินฝาก 12 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นเงิน 9 ล้านปอนด์นะครับที่พวกเขาจ่ายให้จะบวก 3 ล้านปอนด์โดยที่เหลือนะครับจะตกเป็นของเปแอสเชแต่สำหรับเลสเตอร์นะครับสโมสรจะได้รับดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์น่าทึ่งและก็ตื่นเต้นที่สุดในวงการฟุตบอลสกอตแลนด์ด้วยราคาที่พอประมาณ โดยเอดูอาร์เองเนี่ยทำได้ทั้งหมด 83 ประตูจาก 168 นัด ที่เพิ่งย้ายมาร่วมเซลติก แล้วก็ซัดประตูได้ทั้งหมด 22 ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แม้ว่าจะมีการต่อสู้ดิ้นรนของเซลติกในพรีเมียร์ชิพสกอตคาดว่าข้อตกลงนะครับจะได้รับการประกาศในไม่ช้าหลังจากที่เซลติกได้รับไฟเขียว ได้แต่งตั้งให้อันเก ปอสเตโคกู อดีตกุนซือโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจ้านายของอุ้มธีราทรบุญมาทัน เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ และพวกเขากำลังรอที่จะอนุมัติจากยูฟ่าเพื่อให้กุนซือชาวออสเตรเลียนะครับเข้ามารับช่วงต่อ เนื่องจากเขาไม่มี Pro License ตามปกติที่จำเป็นสำหรับเป็นโค้ชในแชมเปี้ยนลีกแต่พวกเขานะครับคาดหวังว่ายูฟ่าจะอนุญาตให้พวกเขาได้รับการยกเว้นนะครับเนื่องจากประสบการณ์การฝึกสอนที่กว้างขวางของปอสเตโคกลูนะครับที่ในระดับสโมสรและก็ระดับนานาชาติอีกด้วย นอกจากนี้นะครับแฟนๆของเซลติกได้ให้พรแก่เอดูอาร์นะครับที่ก้าวต่อไป หลังจากที่คว้าแชมป์สกอตติช Premier League 3 รายการ แล้วก็ถ้วยรางวัลสกอตติชคัพและก็สกอตลีกคัพ 1 คู่ มีแฟนบอลคนหนึ่งนะครับพูดในโซเชียลมีเดียบอกว่าถ้าจริงนะครับผมคนหนึ่งแหละจะคิดถึงเขาและขอให้เขาโชคดี ผมแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นเขาเล่นใน Premier League อีกคนนะฮะผมจะไม่อยากให้เขาไปโชคดีเอ็ดดี้ เขาจะไปพร้อมกับคำอวยพรของผมแฟนบอลคนที่ 3 กล่าว ในขณะที่อีกคนนะครับได้กล่าวเสริมว่าเฮนริก ลันสันนะครับได้ทิ้งเราไว้ฟรีๆหลังจากที่มีอะไรอย่างมากมายดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีการบ่นใดๆจากผมเช่นเดียวกับมุซาเดเมเล่เรามีความสุขจากเขาแฟนบอลที่5นะครับกล่าวว่าเขาดีเกินไปสำหรับฟุตบอลสกอตแลนด์และก็มีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะก้าวต่อไปในตอนนี้ สำหรับข่าวต่อมา เมื่อฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปมาถึงนะครับสิ่งหนึ่งที่แฟนบอลให้ความสนใจไม่น้อยไปกว่าการลุ้นว่าชาติใดจะคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรครั้งนั้นไปครอบครองได้นั่นคือตำแหน่งดาวซัลโวนับตั้งแต่ที่ฟุตบอลยูโรครั้งแรกเมื่อปี 1960 ที่ประเทศฝรั่งเศสมีดาวเตะรวม 30 คนที่คว้ารางวัลดาวยิงสูงสุดและก็ดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์ไปครองโดยในการแข่งขันรวมทั้งหมด 15 นัดนะครับมีหลายครั้งที่มีดาวซัลโวร่วมกันหลายคนนะครับไม่มีดาวยิงคนไหนเลยนะครับที่สามารถคว้าตำแหน่งดาวซัลโวได้ 2 สมัย มิเชล พลาตินีอดีตจอมทัพทีมชาติฝรั่งเศสพาฝรั่งเศสคว้าแชมป์ยูโร 1984 และก็คว้าตำแหน่งดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ด้วยสถิติ 9 ประตูซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในทัวร์นาเมนต์เดียวที่ยังไม่มีดาวยิงคนไหนทำลายสถิตินี้ลงได้มากูแวนบัสเทนนะครับพาทีมกังหันสีส้มฮอลแลนด์คว้าแชมป์ยูโร 1988 แล้วก็คว้าแชมป์ตำแหน่งดาวซัลโวไปครองด้วยสถิติ 5 ประตูแม้ว่าแวนบัสเทนเนี่ยจะไม่ใช่ดาวซัลโวที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของฟุตบอลยูโรแต่เพชฌฆาตพรายกระซิบผู้นี้จดจำในฐานะดาวเตะผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลในนัดชิงชนะเลิศด้วยลูกวอลเล่ใบไม้ร่วงผ่านมือไรนัส ดาซาเยฟผู้รักษาประตูของสหภาพโซเวียตในนัดชิงยูโร 88 ยูโร 2012 นะครับถูกบันทึกไว้ว่าเป็นฟุตบอลยูโรที่มีดาวซัลโวร่วมมากที่สุด 6 คนทั้ง 6 คนทำได้ 3 ประตูเท่ากัน ได้แก่มาริโอ มันชูคิดนะครับจากโครเอเชีย มาริโอ โกเมสจากเยอรมนี มาริโอ บาโลเตลลี่จากอิตาลี คริสเตียโน โรนัลโดจากโปรตุเกส อลัน ซาโกเยฟจากรัสเซีย และก็เฟอร์ดินานด์ ตอเรสจากสเปน แต่สุดท้ายนะครับรางวัลรองเท้าทองคำนะครับถูกมอบให้กับเฟอร์นันโด ตอเรสที่มีแอสซิสต์มากที่สุดและก็ใช้เวลาในการลงสนามน้อยที่สุดจึงคว้ารางวัลรองเท้าทองคำไปครอบครองดาวซัลโวคนล่าสุดนะครับของยูโร 2016 ตกเป็นของอองตวนกรีบมานะครับจากทีมตรัวไก่ฝรั่งเศสทำไปทั้งหมด 6 ประตูถือเป็นดาวยิงคนแรกนะครับนับตั้งแต่มิเชล พลาตินีในปี 1984 ที่ทำประตูในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายในมากกว่า 5 ประตูขึ้นไป สำหรับข่าวต่อมา ชาลีเลฟลินนะครับกองหน้าของเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงพอใจหลังจากต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปถึงปี 2023 เลฟลินเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกของทีมจิ้งจอกสาว และก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพาทีมคว้าแชมป์ FA Women Championship เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร แล้วก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในศึก FA Women Super League ในฤดูกาลหน้า ฉันคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับฉันในการพัฒนาต่อไปหลังจากคว้าแชมป์ลีกแล้วก็เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอล FA ครับฉันคิดว่าเรากำลังมาถูกทาง ฉันตื่นเต้นที่ได้มีส่วนร่วมในการคว้าแชมป์อีกครั้ง ซึ่งตอนนี้โจนาธานมอร์แกนเซ็นสัญญากับฉัน ฉันยังคงเป็นนักเตะพาร์ทไทม์ที่ชานตันอยู่เลย แต่เขานำตัวฉันมาที่นี่และบอกกับฉันว่า เขาต้องการคว้าแชมป์ลีกโดยมีฉันเป็นส่วนสำคัญ เวลานี้การคว้าแชมป์ลีกทำให้ฉันได้มีการพัฒนาในการเล่นของฉัน และต้องยอมรับว่าฉันมีในฐานะโจนาธานคอยฝึกสอนฉันด้วย ฉันตื่นเต้นกับการลงเล่นในซูเปอร์ลีกและหวังว่าฉันต้องการพิสูจน์ตัวเองได้มากกว่าในลีกสูงสุด เลิฟดินได้กล่าวถึงท้าย ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ